ควรให้ทานในที่ใด นัยยะที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานประจำสกุลวงศ์ข้าพระองค์ยังให้อยู่ แต่ว่าทานนั้นข้าพระองค์ให้เฉพาะหมู่ภิกขุผู้เป็นอรหันต์ หรือปฏิบัติอรหัตตมรรค ที่อยู่ป่าที่ถือบิณฑบาตที่ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร คหบดีข้อที่จะรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือปฏิบัติอรหัตตมรรคนั้น เป็นสิ่งที่รู้ได้ยากสำหรับท่าน ผู้เป็นคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ผู้ยังมีการนอนเบียดบุตร บริโภคใช้สอยกระแจะจันและผ้าจากเมืองกาสี ทัดทรงมาลาเครื่องกลิ่นและเครื่องผัดทา ยินดีอยู่ด้วยทองและเงิน คหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆ คหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆ เอาละคหบดีท่านจงถวายทานในสงฆ์เถิด เมื่อท่านถวายทานในสงฆ์อยู่จิตจักเลื่อมใส ท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจำเดิมแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จะถวายทานในสงฆ์